วันนี้ผมก็กลับมาพร้อมกับเลื่อยโซ่ไฟฟ้าเจ้ากรรมนายเวรตัวเก่าของเราที่เคยใช้กัน ตอนนี้อายุอานามก็ปีกว่าแล้วเลื่อยเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่คมนะเราสามารถใช้ตะไบนะครับลับคมมันได้นะวิธีการก็คือเราหักมันมาเนี่ยครับจับมันรูดเข้ามาเราก็ใช้ตะไบอันเล็ก แต่งอย่างนี้นะครับแล้วก็มีคุณผู้ชมบางส่วนนะครับถามมาว่ามันไม่ต้องเติมน้ำมันเหรอก็คือมีนะครับมีช่องนี้นะนี่ครับ เราก็เติมน้ำมันลงในช่องนี้นะแล้วก็ปั๊ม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 ลงไปนะทีนี้ประเด็นต่อมาก็คือแบตเดิมที่ติดมากับตัวของโซ่ที่เขาแถมมาให้2ก้อนเนี่ยเสื่อมไปเรียบร้อยนะครับถ้าไม่ได้ชาร์จก็อย่างน้อย2เดือนผมก็ออกมาชาร์จกระตุ้นทีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมก็กลับมาพร้อมกับเลื่อยโซ่ไฟฟ้าเจ้ากรรมนายเวรตัวเก่าของเราที่เคยใช้กันตอนนี้อายุอานามก็ปีกว่าแล้ว สังเกตให้ดีนะโซ่ชุดที่2ที่เราได้มาก็คือยังไม่ได้ใช้เลยนะนี่นะโซ่ spare ก็ยังคมกริบเหมือนเดิมเก็บอยู่ในถุงนะก็ไม่เป็นสนิมนะครับแต่มีคุณผู้ชมถามเข้ามานะครับว่าเลื่อยเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่คมนะผมก็เคยเอาไปตัดโดนลวดเหล็กนะทำให้มันบิ่นอยู่เป็นบางซี่วิธีการก็คือเราสามารถใช้ตะไบนะครับลับคมมันได้นะ ก็คือที่บ้านมีตะไบสามเหลี่ยมอันเล็กๆนะคุณผู้ชมดูไหมผมก็ใช้ตะไบอันนี้นะ รับวิธีการก็คือเราหักมันมาเนี่ยครับจับมันรูดเข้ามา เนี่ยออกแรงนิดนึงนะเราก็หามุม เนี่ยมันจะมีมุมของมันนะครับเราก็ใช้ตะไบอันเล็ก แต่งอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ ถูไป ตะไบยิ่งเล็กยิ่งดีนะเนี่ย นะครับ ชมเห็นไหมผมต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้ไม่ได้เอา กล้องใหญ่มาถ่ายนะครับเพราะว่า มันพอดีมันจะมืดแล้วด้วยครับวันนี้มีงานจะต้องตัดสวนให้คุณแม่บ้านนะครับ ถ้าเกิดว่าภาพไม่ชัดอย่างไรเดี๋ยว ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่า มันออกมาไม่ดีจริงๆเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูใหม่นะเนี่ยครับ แล้วก็รับมุมนี้แล้วก็มุมนี้นะครับ พยายามดึงให้มันมาอยู่ตรงโค้งนี้ก็พอใช้ได้นะครับเนี่ยมันก็จะคมประมาณนึงเลยเนี่ย เราก็ใช้ได้ละ เนี่ยเราก็ดึงกลับมาถ้ามันทื่อทุกซี่เราก็ตะไบทุกฟันนะครับก็ใช้เวลาแป๊บเดียวเองประมาณ อย่างมากก็ประมาณครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้ว แล้วก็มีคุณผู้ชมบางส่วนนะครับถามมาว่ามันไม่ต้องเติมน้ำมันเหรอน้ำมันหยอดโซ่เพราะว่ามันมีปั๊มสำหรับหล่อลื่น ก็คือมีนะครับมีช่องนี้นะนี่ครับคลิปที่แล้วผม ลืมสาธิตวิธีการเติมเราก็ใช้กาแบบนี้นะถ้าเราฉีดลงมาเนี่ยคุณผู้ชมไหมเราก็เติมน้ำมันลงในช่องนี้นะแล้วก็ปั๊ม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 ลงไปนะ เราก็เติมเข้าไปจนน้ำมันมันขึ้นมาเต็มนะ เต็มเสร็จแล้วเราก็ปิด นี่ครับ ทีนี้ประเด็นต่อมาก็คือ ผู้ชมท่านใดถ้าเกิดถ้าซื้อเลื่อยโซ่ไฟฟ้าไปแล้วนะครับถ้าเกิดว่าจะเก็บใส่กรุไว้นานๆไม่ได้ใช้นะพยายามเอาแบตออกมา ชาร์จกระตุ้นหน่อยนะครับเพราะว่าเนี่ยแบตเดิมที่ติดมากับตัวของโซ่ที่เขาแถมมาให้2ก้อนเนี่ยเสื่อมไปเรียบร้อยนะครับเพราะว่าผมเอาใส่กล่องเก็บไว้นานประมาณอย่างน้อย8เดือนนะครับไม่ได้ออกมาชาร์จกระตุ้นเลยปรากฏว่าแบตเสื่อมนะครับเสียเลยทั้ง2ก้อนก็เลยต้องซื้อแบตสำรองมาเปลี่ยนนะครับก้อนละ580มั้งถ้าจำไม่ผิดก็คือซื้อมาก้อนเดียวเพราะว่าราคามันค่อนข้างแพงนะหลังจากนี้มาก็คือถ้าไม่ได้ชาร์จก็อย่างน้อย2เดือนผมก็ออกมาชาร์จกระตุ้นทีหนึ่งนะครับ มันเป็นแบตลิเธียมเนาะถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้นานๆแบตมันจะเสื่อมได้ นะก็ยังใช้ได้เปลี่ยนแบตแล้วก็ใช้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับคนที่สนใจจะซื้อแบตมาใช้ spare นะ เนี่ยครับเวลาเราหล่อลื่นโซ่เราก็กดไปได้ แล้วก็กดซ้ำ น้ำมันมันจะออกมา เนี่ยน้ำมันมันก็จะ มาเคลือบโซ่แล้วไม่แน่ใจว่าในกล้องเห็นไหมนะ นะครับนะเห็นไหมก็จะมีคราบน้ำมันมาเกาะตามโซ่อันนี้คือผมหล่อเลื่อนไปแล้วมันก็เลยมองไม่ค่อยชัดนะเพราะมันมีน้ำมันอาบอยู่แล้วโอเคเดี๋ยวเราจะไปตัดกิ่งไม้กันครับนี่นะ โหจงคือถ้าตัดหมดเนี่ยแบต1ก้อนเชื่อว่าน่าจะเอาอยู่นะแต่ว่าวันนี้ผมตัดไม่หมดนะเพราะว่ามันค่ำละ เห็นไหมครับ อย่างคม กิ่งเล็กกิ่งน้อยคือตัดได้หมดเลยนะ ลองตัดเขาสุดยอดจริงๆ หนัก กลัว กิ่งนี้มันหนักเลย หมดหลบก่อน ดี ต้องค่อยๆให้มันลง ก็ลงไปประมาณหนึ่งตัดมาแบตยังไม่ได้มีท่าทีว่าจะหมดนะแต่เราต้องมาซอยกิ่งที่เราตัดลงมาก่อน ก็คลิปนี้นะเราก็ตัดได้ประมาณนี้นะผมก็กะว่า ตัดเอาแค่พอมันใส่รถท้ายรถกระบะได้นะปรากฏว่าก็ตัดได้ไม่หมดนะ อ่ะเราก็ดูต้นหูกระจงที่เราตัดไปมืดพอดีนะครับ ก็จะเหลือประมาณนี้นะครับแบตยังไม่หมดนะ แล้วก็จะเหลือกิ่งไม้อยู่ส่วนหนึ่งที่แม่บ้านเขากำลังกวาดอยู่นะประมาณนี้ นะครับกิ่งไม้ที่เราตัดไว้ก็จะได้1คันรถพอดีนะครับรถกระบะก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะเราก็จะมาตัดส่วนที่เหลือกันนะครับถ้าเกิดมีโอกาสจะถ่ายคลิปให้คุณผู้ชมรับชมกันอีกครั้งกับแบตก็ยังไม่หมดนะสำหรับนี้ผมก็ขอลาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ